ดงป่าลาน โอ้คนคือหลายแต่มีคนนั่งก่อน เต็มเลยนะครับคนเนี่ย จะได้กินบ่เนี่ย นะครับบรรยากาศที่ดงป่าลานนะครับแวะมากิน ข้าวเปียกร้านประจำข้าวเปียกป้าทอง ข้าวเปียกข้าวแม่ เออ โอ้บ่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว
เพราะว่า แคลเซียมดีอะนะผมหมาย
บรรยากาศยามเช้านะครับคนกินเต็มเลย วันนี้สาวธนาคารเพิ่นมากินข้าวนำ
เดี๋ยวเคียวโต
นี่นะครับข้าวเหนียว
มาบ่ทันเนาะข้าวเปียกเข้าอ่ะ
ข้าวเปียกข้าว
สาว สาว
กวนกินนะกวน
ข้าวเปียกแม่
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
เปลี่ยนบรรยากาศ
คือว่าสิบ่กิน
หลายมันจึงเงิน
เผ็ดเด้อเผ็ดเผ็ดได้เด้
จึงซบเบอร์กินอะไรนะ
ได้หลาย
คนเกาหลีเบิ้ล ก็อิ่มท้องแล้วก็เดินทางต่อครับที่เก่าเวลาเดิม กินข้าวเสร็จแล้วครับไปกินกาแฟต่อ
เขตยังเนี่ย เขตยังห้องเนี่ย
ดีมาร์ท
ห้องมาเขตบ้านยังนี่นะ
เขตดงป่าลานนะครับ
กาแฟพวกกิน กาแฟกล่องเลย
ร้านนางตึ้ง เฟอยุง โอ้บ่ได้มาอันห้านนี้โดนเราไปเฟอยุงเนี่ย อันนี้สถานทูตฝรั่งเศสนะครับ Resident de France เหมือนว่า ใช้คำว่า Resident นะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ในสถานทูตนั่นแหละครับ หอพระแก้ว อ้ายเป็นคนไทยอ้ายยังปลอมตัวเป็นคนลาวเข้าที่พักให้เข้าฟรีเลย
เนียนมันบอก
เนียนกิ๊บ ถ้าเขาเอาไปแชร์เนี่ยอ้ายนี่ตายเลยนี่ บักนี่แล้วเข้าฟรีหลายบอลแท้เลย โอ้ ซาซานะครับ โรงแรมใกล้แล้ว
โรงแรมหยังชื่อหยัง
ร้านช้างอาวานี่นะครับ
โอ้ย
เป็นบิ๊กบอยของกลุ่มโรงแรมนะครับ โรงแรมนี้ถ้าสร้างเสร็จนี้จะ เชิดหน้าชูตาเวียงจันทน์มาก ๆ เลยนะ ไม่ธรรมดาเลยโรงแรมนี้ เป็นระดับ 5 ดาวนะครับ 5 ดาวนะครับ โอ้ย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 
มังกร เบ้าเอกเด้อ
โอ้คือฝนติดตกวนเลย
นี่แหละบรรยากาศดีนะ ตกปั๊บเข้าสตาร์บัคปั๊บแล้วนี่นะ เตรียมเงิน
โอ้อ้วนบ่ได้กินสตาร์บัคดุนแล้วเนี่ย โอ้ ลูกค้าเขาก็หลายแต่
เรื่อย
เรื่อยๆนะ แต่ว่าสาขาที่สุดยอดสุดในสาขาใดวะ ไอว่าฮอลิเดย์อินเนาะ มันมีบ่อนจอดรถเด้ ฮอลิเดย์อินมันมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมไฮโซนะครับ ซีนุกนี่ก็โอเคนะ ซีนุกนี่ก็เป็นร้านหนึ่งที่โอเคนะครับ สาขานี้นะ
แบรนด์ลาวแบรนด์ลาว
แบรนด์ลาว original นะ ในตำนานนะ
original
อันนี้นะครับ วัดราชอาณาจักรล้านช้างนะครับ จันทบุรี ศรีสัตนคณหุตล้านช้าง คาเฟ่เมซอนยังมาเปิดหมดเลยวะ ใกล้ละปรับปรุงใหม่ อันนี้ปรับปรุงใหม่ โอ้
สร้างนะ
เดี๋ยวจะมารีวิว ร้านกาแฟแคมของนี่ เอาแถวๆนี้ก็เป็น100สาขาแล้วครับ <laughs> แม่ดูก่อนนะ แท็กซี่เลือกนั่งบนใดดีเว้ย นี่เขากำลังสร้างโรงแรมนะครับ โอ้ย ลมมาระบาดเนี่ย เมื่อคืนนอนที่นี่แหละครับ อามารีนี่แหละ ฝันเอานะ ฝันว่านอนที่นี่ โอ้ ลมแรงครับ สงสัยฝนจะมานะเนี่ย โน่นนะทางฝั่งไทยนี่ เป็นฝน
มาแล้ว
ลมเย็นดีครับ มาเรื่อยๆนะฝนนะดูแล้วน่าจะไม่รอดแล้วครับ <laughs> ที่ทางอำเภอเมืองหนองคายนะครับฝนมาทางอุดรนะครับ มา 2-3 ทางนะครับ นี่แก๊งวัยรุ่นตอนปลายนะครับ <laughs> ซื้อขนมก่อน
โอ้มากินได้ไหมอยู่โชห้องนะมากินได้ไหม
แม่ ไอ้มุกโมเมนเม เอาเนี่ย
เอาอย่าง
อันนี้ สองอันเนี่ย
อันนี้ว่ะ
บอนี่ สองอัน แค่นั้นละ
กลับบ้าน
บรรยากาศฮะ ตัวคุณ กินขนมก่อนครับ เกิดมีคนเลี้ยงขนม เดี๋ยวไปเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับ พิซเรียอิตาเลีย โอ้ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ
เปิด10 โมง
10 โมงป่ะ อันเขามันไกลนะ
ไก่อย่างทางเขาพัดไทย
บ่10 โมงเช้าเนี่ย
ก็เปิดเมื่อกี้เลย
โอ้ บ่ได้เบิ่งไว้ ร้านประจำนะครับ กองละครแห่งชาติ แยกอย่างนี้หนองทา ดอนแดง ดงเมี่ยงนะครับไม่ใช่นะไอ้อ้วนไม่รู้
เขาก็ยังสี แม่สว่าง
<laughs> โรงแสดงกายศิลป์ คาเฟ่อเมซอน
บวกเลยว่ะ
ถึงโพนต้องแล้วนะครับ โอ้รถลายอาลีไปครับพ้นต้องนี่ก็ได้ รถดีเด็ดอีหยังวะเนี่ยว่า
ร้านบุฟเฟ่คนละ300,000ปลายแม่วะ
ดีเสียบ่ ถามไปยังสั้นล่ะ ตอนนี้นี่กินได้แค่เฟอด้วยวะเนี่ย เอ๊ะมื้อเช้านี่จ่ายเงินแม่ทองมาแล้ววะ
โอ้ยฮะ
จ่ายแล้วดีเนาะ <laughs> เริ่มแล้ว จ่ายแล้วดีวะ <laughs> สักจะเลอะเลือนแล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ย โอ้ยลมแรงนะครับ โรงหมอมิตรภาพเฮ้ยคอนดอมอหย่างว่า one touch condom หมายว่าไงวะ
ลองเช็คมันดูจะพูดเลย
<laughs> มันหมายความว่าไง one touch เนี่ยสกายมาร์ทนะครับ เงินเดือนเริ่มต้น3 ล้าน ตอนนี้2 ล้านไม่มีแล้วนะครับไม่มีคนทำงานนะครับต้อง3 ล้านขึ้นแล้วครับ เป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะสกายมาร์ทนะครับร้านค้าปลีก เจ้าถิ่นนะครับ สินค้านำเข้าก็จะมีทั้งไทยแล้วก็ทั้งจากประเทศฝรั่งนะฮะจีนก็มีนะครับหลากหลายดีนะครับสกายมาร์ท อันนี้ร้านกาแฟทรีคอฟ นะ เขาทำร้านค้าปลีกเหมือนกันนะครับบิ๊กทรีแล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะครับทรีคอฟนะครับอันนี้ก็เยอะเลยนะครับในเวียงจันทน์นี่นะครับ คนก็มาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะ ผมยังไม่เคยลองเลยเดี๋ยวจะลองบ้างนะครับเดี๋ยวว่างๆก่อน ชีคอฟนะ ก๊อกก๊อกมาดสาขาจอมมณีเหนือนะครับเนี่ยฮะ ธุรกิจค้าปลีกที่เวียงจันทน์นี่ก็ใส่กันมันนะครับก๊อกก๊อกมาดเนี่ยเป็นของกลุ่มทุนเกาหลีนะครับ ก็ผู้บริหารนี่ก็ เป็นคนไทยนะครับ ก๊อกก๊อกมาดเจมาดนะครับ บ้านจอมมณี เหนือ โอ้รถมอไซค์ในคอแข็งมากเลย ขับยากครับ รถของ มาเลหรือเปล่าหรือจีนไม่แน่ใจครับเนี่ยไม่ใช่รถไทยแน่เลย เดี๋ยวกลับหนองบอนนะครับ กลับไปชาร์จแบตหน่อยนะครับตอนนี้อากาศ แดดไม่ออกนะครับเหมาะกับการเลาะเลยเนี่ย เหมาะกับการเลาะนะครับ บ้านจอมมณีใต้ เดี๋ยวเลาะไปทางจอมมณีใต้แล้วก็ออกทาง พลพะเนานะครับ ยังไม่หิวข้าวนะ จอมมณีนี่ก็เป็นบ้านใหญ่นะครับบ้านใหญ่บ้านดังนะ <laughs> โพนต้องแล้วก็จอมมณี โพนสว่าง แน่นหมดแล้วครับทุกวันนี้นะแถวนี้นะครับ มีแต่เฮือนใหม่ๆนะครับ กลับไปทางเดิมแล้วเนี่ย <laughs> ออกไปทางพลพะเนานะครับ เขากำลังทำทางเบตงทางคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็ก๊อกก๊อก มาด จอมมณีกลางนะครับ จอมมณีเหนือใต้กลางลองคิดดูนะว่าเป็นบ้านใหญ่ขนาดไหนนะครับบ้านจอมมณีนะครับ เขากำลังทำ ถนนใหม่นะครับเป็นเบตงนะฮะนั้นตรงนี้มีตึก มีออฟฟิศเลยแล้วเนี่ย ตึกนะฮะไม่เคยเข้ามาสักทีนะเนี่ย โอ้อันนี้อะไรเนี่ย เมธานีอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล หลักสูตรจากลอนดอนว่าอย่างนั้นนะครับ วัยนี้ยังไม่เปิดแสดงว่ายังไม่เปิดนะครับเนี่ย แถวๆนี้จะมีโรงเรียนอินเตอร์อยู่ เจ้าสองเจ้านะครับอันนี้น่าจะเป็นเจ้าที่สองนะ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เขากำลังปรับปรุงเส้นทางนะครับในตัวนครหลวงเวียงจันทน์นี้นะครับทำเป็นทางเบตงนะครับ <laughs> ไม่ใช่เบตงนะเบตงนะฮะ ก็ราคาที่ดินก็ถีบตัวสูงขึ้นแล้วครับถนนหนทางดีนะครับ ภัตตาคารดาวเวีย โอ้ รถนี่ขับยากมากเลยครับ มันคอมันแข็งนะ กำลังทำทางนะครับ ทำทางเบตงนะครับ สภาพบ้านเรือนนะครับในห้องในซอย จอมมณีกาก แล้วก็ไซต์ก่อสร้างนะครับ เพียบครับที่เวียงจันทน์นะไซต์ก่อสร้าง เยอะมากครับ ก็มาทะลุโพนพะเนา มีแต่เฮือนหลังบักเอฟเลยนะครับ ไปใส่น้ำมันก่อนครับปั๊มปตท.นะครับพาชมบ้านโพนพะเนาไปด้วย ขี่ช้าๆเพราะรถคุณภาพไม่ดีนะฮะดูแล้วนะฮะ ค่อยๆขับไป บ้านโพนพะเนานะครับ โพนพะเนานี่มีปตท.2 ปั๊มนะครับ คนละฝั่งกันนะ แถวๆนี้เวลาฝนตกน้ำก็ท่วมนะ น้ำขังนะมันไม่ได้บอกว่าถึงขังนานนะครับแต่ว่าขัง เรือนพักใส่สมพร อันนี้เป็นห้องเช่านะครับ อุตส่าห์ว่าจะมาเติมน้ำมันนะครับ ตรงปั๊มนี่เขา ทำถนนนะครับต้องไป เข้าตรงโน้นนะฮะ ปูนมะนาวห้อง13โอ้ตรงบ้านเวียงเจริญเนี่ยนะครับตัดผมฟรี ตัดผมฟรีไว้งั้นนะฮะน่าจะเป็นแบบว่าเขาทดลองละช่างทดลองงานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับมาตัด น่ามาตัดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยู่ริมมีช่างกี่คนเนี่ย1 2โอ้เยอะอยู่ครับ ตัดผมฟรีอะไรอย่างนั้น มาเช่ารถที่อื่นนะครับ ทำให้นึกถึงท่าแขกของ ร้านมีไซ รถเศร้ามากเลยนะฮะ อันนี้มัน control ลำบากมากเลยนะ มีไซ ท่าแขกนี่แบบโอ้รถของเขาเป็นรถเวฟไทยเนาะ คุณภาพดีมากเลยนะครับ เช่าทีบางทีผมเช่าเป็นเดือนเลยนะ ขับง่ายนะครับ นี่อะไรเนี่ย เขาเปิดแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ยังไม่เปิด พอดีแหละครับแวะกิน เฝอนี่ ข้าวเปียกปลาช่อนตรงนี้ร้านประจำที่ผมมาชอบมากินนะครับ ร้านข้าวเปียกปลาช่อน ข้าวเปียกปลาช่อน นี่นะครับ โอ้มีพุงปลาช่อนด้วยนะ <laughs> ร้านนี้อร่อยบอกเลยแซ่บ เอาข้าวเปียก ข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกปลาฮะ กินนี้ละ ข้าวเปียกปลาคอ สถานีจะมีอยู่2เจ้านะครับ นั่งกินตรงนี้แหละครับ บรรยากาศนะครับบริเวณบ้านเวียงเจริญตอนเที่ยงนะครับรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับ อันนี้ห้อง10เขาทำทางเบตงหมดแล้วนะฮะเอาไปในซอยนะครับ อันนี้รถเช่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทำให้ผมนึกถึงท่าแขกมากเลยนะรถนี่คุณภาพดีมากเลยนะที่ท่าแขกนะ ขับมอไซค์ไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปนี่สบายนะครับ แต่นี่คือรถจะล้มให้ได้เลยนะ นะครับนี่นะครับหน้าตา ข้าวเปียก ปลาช่อนนะ อร่อยครับบอกเลยนะร้านนี้นะครับอร่อย
เริ่มใส่แล้ว เริ่มใส่
ลืม
ถ้าเอาตัวนี้ใส่
ต้องเพิ่มไข่นะ อร่อยดีครับ อร่อยดีนะครับ ผมสั่ง เครื่องในไปด้วยนะเครื่องในปลาช่อน เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่นะฮะ เข้มข้นดีผมไม่ปรุงเลยนะ ที่นี่นะครับ เนื้อนะฮะ เน้นๆ น้ำเข้มข้น ก็ ถึงแล้วนะครับข้าวเที่ยง อร่อยดีนะครับร้านนี้แนะนำนะครับ อยู่ตรงร้านตัดแว่นตานี่แหละ